ใช่ค่ะ หยกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เลี้ยงลูกสามคน เลี้ยงคนเดียว หาเงินคนเดียวค่ะ เมื่อตอนท้องลูกสาวคนเล็กนะคะ ได้มีโอกาสมาขายผีเสื้อสตาฟแมลงสตาฟที่ตลาดจตุจักรค่ะ หลังจากนั้น แปด ปีถัดมา ลูกค้าชาวต่างชาติลดน้อยลงกลายเป็นลูกค้าคนจีนเข้ามาแทนค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสขายกระเป๋าจระเข้อย่างภาพที่เห็นนะคะ ส่งทัวร์ต่างๆทั่วประเทศเลยค่ะ ทัวร์ศูนย์เหรียญต่างๆหยกก็ส่งมาหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสมาบริหารโรงแรมนะคะ ที่เมื่อสักครู่เห็นกันค่ะ หลังจากที่โควิดเข้ามาค่ะ ทำให้ทั้งธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจกระเป๋าจระเข้หยกไม่มีรายได้เลยค่ะ แถมยังโดนลูกค้านะคะ ทัวร์ศูนย์เหรียญโกงเงินค่ากระเป๋าไปอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ก็เลยมาทำกาน่าฉ่ายขายช่วงโควิดค่ะ ขายดีมากเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังทำขายอยู่ ตอนนี้ก็หันกลับมาทุ่มเทให้กับงานกระเป๋าจระเข้อีกครั้ง แล้วก็มาทำงานเองทุกอย่างทั้งเป็นพรีเซนเตอร์ รีวิวกระเป๋าในโลกออนไลน์อีกครั้งค่ะ สู้ๆค่ะ